และนี่นะฮะ คืออนิเมะที่เพลง OP สดใส แต่ข้างในโคตร dark ใครจิตใจอ่อนไหวเนี่ย แนะนำให้ข้ามไปก่อนเลย ที่ฉายตอนแรกไปก่อนไม่รอใครแล้วนะ ในซีซั่นนี้กับ Takopii no Genzai กำเนิดบาปทาโกปี้เรื่องราวของชาวดาวแฮปปี้นะฮะ ที่ออกจากดาวบ้านเกิดนะครับ เพื่อมาเผยแพร่ความสุขที่โลกนี้ ที่ได้มาเจอกับชิซุกะจัง และได้เธอนะครับช่วยให้อาหารไว้ทำให้เขาเนี่ยรอดตายทำให้เขาเนี่ยจึงอยากตอบแทนเธอโดยการให้สิ่งของต่างๆนะครับที่ทำให้มีความสุขแต่ชิซุกะจังเนี่ยก็ไม่รับของจากทาโกปี้เลย และดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะโดนที่โรงเรียนเนี่ยบูลลี่อยู่ด้วยทำให้ทาโกปี้เนี่ยครับก็ได้พยายามทำให้ชิซุกะจังเนี่ยมีความสุขและได้ใช้เวลาร่วมกันอยู่ 7 วัน จนชิซุกะจังเนี่ยได้ทะเลาะหนักกับเพื่อน จนทำให้ทาโกปี้เนี่ยได้ยื่นริบบิ้นคืนดีนะครับให้กับเธอเพื่อหวังให้เธอนะครับไปใช้คืนดีกับเพื่อน และครั้งนี้นี่แหละที่เป็นครั้งแรกนะฮะที่เธอเนี่ยยอมรับของจากทาโกปี้และวิธีที่เธอใช้ริบบิ้นเนี่ยคือแบบ และหลังจากทาโกปี้ไปพบเธอนะครับ ทาโกปี้ก็ได้นึกได้ว่าเขากับเธอเนี่ยเคยถ่ายรูปด้วยกล้องของวิเศษอยู่ ซึ่งกล้องนั้นนะครับมันสามารถย้อนเวลาไปตอนที่กำลังถ่ายรูปนั้นได้ทำให้ทาโกปี้นะครับก็ได้ย้อนเวลาไปใน 7 วันก่อนที่จะเกิดเหตุ เพื่อจะหยุดเหตุการณ์นั้น และทำให้ชิซุกะจังเนี่ยมีความสุขจริง ๆ ให้ได้ กับกำเนิดบาปทาโกปี้อนิเมะมี 6 ตอนจบมังงะมี 2 เล่ม